คลิปนี้พาทุกคนมาส่องเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับเต้าลิสค่ะ ล่าสุดค่ะก็มีรูปภาพของน้องลิซ่านะคะ จากงาน แอล วี ที่เพิ่งจบไปล่าสุดนี่เอง เปิดเผยออกมาค่ะจากสื่ออีกแล้ว ซึ่งอันนี้ค่ะออกมาจากช่างภาพนั่นเองนะคะน้องลิซ่าสวยน่ารักมากมาย เหมือนว่าจะไม่เสิร์ฟพร้อมกันซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าเสิร์ฟออกมาแบบว่าทีละคนทีละคน และล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เพราะว่า Born Again by น้องลิซ่านะคะ featuring Doja Cat เพลงมียอดสตรีมบน Spotify ทะลุ สามร้อย ล้านครั้งแล้วแล้วแล้วขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ต่อมาค่ะพูดถึงพี่อเล็กซานเดอร์นะคะวง The Pop ใช่ไหมที่เป็นแฟนคุณโจเซฟีนนะคะ เป็นนักร้องนำที่คอนเสิร์ตที่สิงคโปร์ค่ะ พี่เขามีการเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็มีการใส่เสื้อ merch Alter Ego ของน้องลิซ่านะคะ ซึ่งเป็น LISA X Bershka นะคะในร้านค้าปลีกแล้วก็ตุ๊กตา Funko Pop นะคะของน้องลิซ่าล่าสุดค่ะพี่เขามีการโพสต์รูปภาพใช่ไหมแต่ว่ามีการแท็กน้องลิซ่าน่ารักมากมายเรียกได้ว่าเป็นลิลลี่ทางบ้านนะคะ แล้วก็คุณโจเซฟีนด้วย แล้วก็พูดถึงอิทธิพลของน้องลิซ่านะคะ พูดถึงลาบูบูค่ะทุกคน ล่าสุดเนี่ยค่ะมีการรายงานว่าความ Impact ของน้องลิซ่านั้นนะคะ ไอคอนแห่งพลังวัฒนธรรมที่ทรงอิทธิพลที่สุด และก็ผู้นำเทรนด์สุดยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะของเอเชีย ผู้สร้างเทรนด์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกตลอดกาลปรากฏอยู่ในรายการการค้นหาของ Google ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ในฐานะเหตุผลเบื้องหลังของความคลั่งไคล้ลาบูบู ซึ่งทำให้มันกลายเป็นของเล่นที่มีคนค้นหามากที่สุด แล้วก็เพิ่มผลกำไรของแบรนด์ถึง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ oh my god ปังมาก ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ ใครไม่ชอบลิซ่าชอบจ้าแม่แม่จะเสิร์ฟให้กี่ตัวบนคอนเสิร์ตก็ย่อมได้ตอนนี้น้องลิซ่าเงียบค่ะ ไม่แน่ใจว่าถ่ายซีรีส์หรืออะไร แต่ว่าเจอล่าสุดก็คือปารีสแต่ว่าไว้ใจไม่ได้เพราะว่ามันบินบินไปไปกลับกลับหากันได้อย่างรวดเร็วนะคะ ไม่แน่ใจว่าน้องลิซ่าอยู่ที่ไหนละ อย่างไรก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเต้าลิส